คนอ้วนก็เหมือนสีอะ มองแต่ละทีก็อยากระบาย
โอ้ยใจบางเบิดแล้วตอนนี้ ยิ้มให้น้องแน่จักหน่อยคนดี ยิ้มมาที
ไม่เด็กแต่เด็ดนะ บอกไว้ก่อน เยอะเยอะ
ก็ฉันมันคนใจง่าย ดันไปรักเธอง่ายเกินไป ก็แค่คืนเดียวทำให้หลงทั้งที่เราเพิ่งได้พบ แต่ทำไมฉันถึงอยากจะพูด
แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุก
เจอคนละสวยจันใครจะไม่มองโอ้ข้าวผ่านนานแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่คู่จ้องมันอยากให้น้องมา
เป็นแฟนกันไหมถ้าเธอยังโสดกลัวใครจะเข้ามาจีบเธอ รักฉันเธอได้โปรดฉันคอยเธอมานานแล้วก็บอกว่ารักเธอยังไม่ชัดจะพูดอีกทีนะ ชอบก็บอกว่าชอบให้บอกกี่รอบชอบมาเป็นปีไอ้คำว่ารักมันมีเป็นล้านความหมาย อยู่ที่ใจว่าเธอจะใช้เพื่อใคร คนที่เราชอบอยู่ที่เธอ
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึก
คำว่ารักกดยังไงในหนูลองพูดที
ถามจริง ทำไมยังไม่มีแฟนสักที
คุณครู มึงเข้าใจคำว่า ความรักที่ไม่ใช่ใครก็ได้ปะ อืม ถ้ามันหาง่ายอะ มึงไม่ต้องมาถามคำถามกูแบบนี้หรอก
สองมือขึ้นมาสองมือขึ้นมาทางงูหน่อยแล้ว พร้อมมาพร้อมมา one two one two three
เกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักที่ดียกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์
누가 네가 나보다 더 잘 나가.
ถึงหน้าตาบอดีก็ให้ไงอยู่เด้ ฮักก็ไม่
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันน่ะลงคอถึงไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเซเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอ
ถ้าเธอชอบคนอ้วน เราอ้วนเธอชอบไหม
เดี๋ยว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 จะฝ่าไป หันซ้ายมาเบิ่งดู หันขวาหันขวา หันหน้ามาเบิ่งดูบัดนี้ เฮ้ยหน้าคือคอศอกหมานี่จักไผสิมาเอา
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 a le gusta, le gusta la cachimba, a le jala, le jala la cachimba.
แม่ไปตลาดได้ยังนานแล้วนะ
แม่ก็รอหนูนะลูก
อุ้ยดูแต่งตัวจะไปตลาดหรือไปรถแห่เนี่ย
แต่งแบบนี้ไม่ได้หรอ
อันนี้จะไปรถแห่ใช่ไหมเนี่ย
ไปตลาดลูก ไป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 กันไปกัน ไม่เอา